อยากบอกรักเธอนะก็รักเธอนะ เธออยู่สูงและไกลเกินกว่า ที่ฉันจะเอื้อมถึง
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปนิตาเจินเจนกิจนะคะ ชื่อเล่นชื่อดอลล่าค่ะ ก็ความสามารถพิเศษนะคะ คือการร้องเพลงค่ะ แล้วก็เต้นได้นิดนึงค่ะ ส่วนอาหารที่ชอบก็กินได้หมดนะคะ ยกเว้นของที่มันเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ ก็เวลาที่อยู่บ้านนะคะ เวลาว่างๆ ก็จะชอบนั่งฟังเพลงค่ะ แล้วก็จะเต้นบ้าง ร้องเพลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รักเธอเท่าที่เธอไม่รัก รู้สึกเท่าที่เธอไม่รู้สึก แค่ไม่เคยได้พูดออกไป ว่าฉันรักเธอ เท่าที่เธอรักเขา รู้สึกเท่าที่เธอแสดงออก กับเขา แค่ไม่ใช่ฉัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย